แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็สบายดี ก็ฉลาดขึ้น
ฮะ
ก็ฉลาดขึ้นไง
แล้วมีคนใหม่ยัง
ไม่รู้ดิ แต่เตอร์ก็มาจีบอยู่เหมือนกัน ทำไมหรอ
อ๋อที่บอกว่าวันนี้มีอะไรจะคุยด้วยเขาอยากบอกว่าเขาเลิกกับมินแล้วนะ
เนี่ย แล้วไงต่อ
ก็อยากบอก ยังไม่มีคนอื่นใช่ปะใหม่ไหม
ไหว ทำไมไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอก
วันนี้พี่ช้างมาสุ่มเพชรเว็บ MVP Zone เว็บนี้เติมเกม Free Fire เติม spin และยังมีสุ่มเพชร Free Fire ก่อนที่เราจะเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบ และล็อกอินง่ายๆด้วย Facebook หลังจากนั้นให้เรากดไปที่เติมเงิน ก็จะมีหลายช่องทางให้เราเลือกเติม มีธนาคาร True Money Wallet แต่เราจะเลือก True Money Wallet เติมเงินเข้าสู่ Wallet และนำเลขอ้างอิงมาใส่ ยืนยันการทำรายการ และเราจะได้เครดิตมา เนี่ยเครดิตของพี่ 150 หลังจากนั้นให้ไปที่หน้าหลักและสุ่มเพชร Free Fire และจะมีสุ่มเพชรเอซุสสุด rare แต่วันนี้เรามาเลือกสุ่มเพชร Free Fire เรามาลองสุ่มกันนะทุกคน ว่าเราจะได้หรือเปล่าโอ้172เพชรโอ้ยคุ้มอ่ะ คุ้มมากเลยอ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองสุ่มอีก2ครั้งนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอีกครั้งหนึ่งเราจะได้ไหม โห เสียดายอ่ะไม่ได้ มาเดี๋ยวมาลองสุ่มครั้งสุดท้ายกัน ว่าจะได้หรือเปล่า เฮ้ย3,000กว่าเพชรอ่ะโหอย่างคุ้มอ่ะ เดี๋ยววิธีการรับรางวัลก็กดไปที่ดูรางวัลทั้งหมดนะคะ แล้วก็เอาเลขของรางวัลเนี่ยสามารถไปเติมได้เลย นี่นะคะเดี๋ยวพี่จะเติมให้ดู นี่ก็เพชรเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาแกล้งลักกี้กันนะ คือวันนี้คือพี่จะมาปลอมเสียงแบบแกล้งแบบเป็นแฟนใหม่ของทีมอย่างเงี้ย แต่ทีมกับลักกี้ไม่รู้นะ เราจะมาปั่นเขากัน ก็อยู่มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนก็เดี๋ยวนี้เรามาแก้แค้นเอาให้ใครส่งคำขอมาเยอะเนี่ย ฮัลโหล
ครับ
ใครอ่ะ
กี่ไง
มีอะไรเปล่า
เล่นไหมครับ
เล่นก็ได้นะ เล่นทีมเล่นคู่อ่ะ
เล่นเนาะ อืมแล้วแต่เธอเลยเอ้ยแล้วแต่เลย
อือฮึ
ครับ
เล่นทีมก็เล่นคู่ก็ได้ คิดว่า
มีอะไรคุยด้วย
มีอะไรคุยอ่ะ
เดี๋ยวรอในเกมก่อนก็ได้
ได้ เรายังมีเรื่องต้องคุยกันอีกหรอ หนูว่า ก็ว่าลบเพื่อนไปแล้วทำไมถึงยังเชิญได้อะ
ฮะ อ๋อทำไมอ่ะ
ไม่แค่สงสัยแบบลบเพื่อนไปแล้วลบเพื่อนไปแล้วแต่ทำไมยังเชิญได้
มีสองอะดีไงจำไม่ได้หรอ
มีหลายไอดีจนลืมอ่ะ
ไม่แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
ก็สบายดี ก็ฉลาดขึ้น
ฮะ
ก็ฉลาดขึ้นไง
อ๋อ แล้วมีคนใหม่ยัง
ไม่รู้ดิ แต่เตอร์ก็มาจีบอยู่เหมือนกัน ทำไมหรอ
อ๋อ เปล่า
พี่เตอร์เขาก็ดีนะ
ที่แบบ
ก็ดีอ่ะ เขาก็แบบ เขาก็ดีอ่ะ
อ๋อ
เขาไม่เหมือนกับใครบางคน
ใคร
เขาพูดอะไรแล้วเขาทำจริงไง
วะ อ่ะ ที่บอกว่าวันนี้มีอะไรจะคุยด้วยเขาอยากบอกว่าเขาเลิกกับมินแล้วนะ
เนี่ย แล้วไงต่อ
ก็อยากบอก ยังไม่มีคนอื่นใช่ปะ ไหวไหม
ไหวทำไมไม่ต้องให้ใครมาดูแลหรอก
อืมไม่ไม่
ไปให้คนของคุณดูแลเธอครับ
คือแบบคือเลิกกับมินแล้วไงก็อยากแบบ ยังมีใจให้กันอยู่ไหม
เอ้า จะเลิกทำไม ก็คบกันก็ดีแล้วนี่ก็เห็นแบบ
ไม่ ไม่
ก็ตอนจะไปยังไม่คิดเลย ก็เหมาะสมกันดีก็เห็นอยากไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอก็เลยปล่อยไปไง
ไม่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 อยากไปแล้ว
ไม่อยากไปก็ไม่อยากได้เหมือนกัน
คือแบบ อ๋อเขาขอโทษไง
แล้วว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีใครไม่ต้องกลับมาไม่ใช่แบบไม่ใช่ที่รองรับอารมณ์อะเข้าใจไหมที่แบบ
ไม่ก็เขาเป็นคนบอกเลิกมินเองไง
อยากไปกับ แล้วไงต่อแล้วก็เธอก็เป็นคนบอกขอคบมินเองเธอก็แล้วแต่เธอไง
แล้ว ไม่อะก็ตอนนั้นไม่เหลือใครแล้วไง แบบเธอก็บอกเลิกเขาไปแล้วเขาเลย ขอคบมินไง
ไม่มันเป็นข้ออ้างเธอข้ออ้างบอกว่าเธอไม่เหลือใครอะ เอาตรงคือเขาเลิกกับเธอเขาก็ไม่มีใครเหมือนกันเขาก็อยู่คนเดียวได้ทำไมเขาจะอยู่คนเดียวไม่ได้อะ ชีวิตเธออะขาดใครไม่ได้เหรอทำไมเธอเลิกกับเขาปุ๊บเธอก็เอาคนอื่นมาแทนทันทีอะเธอ
ก็ เขาหาเธอไม่ได้ไงเข้าใจปะ ไม่ก็เขาหาเธอไม่ได้ไงเขาเลย
ไม่เธอพูดว่าแบบ เธอบอกว่าขาดไม่ได้แต่เธอไม่เคยยื้อเว้ย
ก็ยื้อแล้วไงเขาก็พยายามยื้อแล้วแล้วเธอไม่กลับมาเขาเลยต้องทำงานไง
เธอไม่ง้อเลยเธอไม่ง้อเลย
เขาง้ออยู่ เขาก็ง้ออยู่แต่เธอไม่ยอมมาไง กลับมาไง
ไม่คิดว่าจะต้องกลับไปแล้วอะเข้าใจไหม
ยังไงอ่ะ
คือมันถอยมาไกลแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าจะต้องกลับไปแล้วเพราะว่าแบบ ก็คิดว่าเลิกกันอะ
ไม่เธอ ทำไมอ่ะ
เธอไม่ได้รักเขาแต่แรกอยู่แล้วเว้ยถ้าเธอรักเธอไม่ทำตัวอย่างนั้นหรอก
ไม่เขารัก เขาไม่จะไม่รัก ไม่ไม่รักเขาไม่ตามมาง้อหรอก
มีใครไปด่าอะไรเปล่าก็เลยมาง้อ
เปล่าไม่มี
ไม่เคยเชื่อเลยว่าเธอรักเขา
มีแต่เขาก็ไม่สนใจไง เธอด้านมา
พอเถอะเลิกกันน่ะดีที่สุดแล้ว
ไม่เอา เขาไม่เอา เขาสัญญา เขาจะไม่ทำตัวแบบนั้นอีกแล้วครับ ลองให้โอกาสกันได้ปะล่ะ
ไม่คิดว่าต้องให้
ทำไม ไหวเปล่า
ไหว
โอเค
ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องมาดูแลหรอก
ทำไมอ่ะ
ไม่เขาดูแลตัวเองได้มานานแล้วเขารู้สึกรู้ไง คือตอนที่คบกันอะเราคุยกันแล้วเว้ยว่า
ไม่เธอ
ไม่ได้ขออะไรมากเลยเธอไม่ต้องเป็นคนที่ดีก็ได้แต่เธอแค่แบบ ไม่ต้องมีใครอะ คือแบบ คือรู้เว้ยว่าแบบเป็นคนนิสัยยังไงอะ ว่าแบบคุยกับใครเล่นกับใครบ้างอะรู้เว้ย แต่ก็ไม่คิดว่าแบบ มาทำต่อหน้าอย่างเงี้ยไม่คิดไม่รู้ว่าจะให้อภัยไปทำไม
ไม่เธอตอนนั้นเธอก็ไม่ยอม ทำแบบนั้น
เราเคยตกลงกันแล้ว
ก็เลยต้องทำแบบนั้นไง
เราเคยตกลงกันแล้วเว้ย
ทำไม
ว่าเรา
ไม่เอา
จะ คบกันแบบไหน แต่เธอไม่เคยทำข้อตกลงเราเลยอะ
ไม่เอาไม่ไป
เขายื้อเขาก็คือยื้อเมื่อไหร่ที่เขาปล่อยเขาก็คือปล่อยเขาปล่อยเธอแบบล่องลอยไปเลย
ไม่เอานะครับ
ไม่
ไม่เอาเขาไม่ไปไหนแล้ว
ไม่
ไม่ไปไหนได้ไหม
ไม่ไป
อยู่ด้วยกัน เอาครับเขาขอโทษเขาไม่ทำแล้วไง
ไม่เขาเก็บคำขอโทษของเธอไว้เถอะ
ไม่เอา ไม่ก็คือแบบ เขายอมเลิกกับมินมาง้อเธอไง
เธอใช้คำว่าเขายอมเลิกกับมีนมาคบมากลับมาง้อ ที่จริงอ่ะเธอไม่ควรใช้คำนั้นไว้เธอต้องใช้คำว่าแบบ ไม่คิดจะมีใครตั้งแต่แรกเลย
อะ
เธอต้องไม่คิดว่าเธอจะเอาใครมาแทนเขาแต่แรกแล้วเว้ย
เขาขอโทษ เขาขอโทษไงครับ
ถ้าเธอ ไม่ขอโทษเราไงอ่ะ ต้องให้อภัยใช่ไหม
อ๋อ ใช่
ทำไมเขาต้องให้อภัย เธอแบบเธอยื่นข้อเสนอที่ทำให้เขา
ตอนนั้นเขาทำอะไรไม่กินไง
เธอพูดที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราต้องกลับมาคบกันหน่อยได้ปะ
ฮะ
เธอพูดในเธอคิดว่าเขากับเธอควรจะกลับมาคบกันเหรอ
ใช่ครับเขาให้โอกาสเขาอีกรอบเขาจะทำให้ดีขึ้นไงเขาจะไม่ทำนิสัยเดิมแล้วเขาจะปรับตัวใหม่แล้วครับ
แต่เขาเปลี่ยนไปเป็นคนใหม่แล้วไง
แบบไหน
เขาไม่ใช่คนเดิมแล้วไง
แบบไหนอะไม่ใช่คนเดิม
เขาไม่ใช่คนเดิมที่แบบ ที่ชอบเธอแล้วไง
กลับมาได้ไหมครับ
เขา ไม่
ทำไมอ่ะ ทำไมกลับมาเถอะนะ
ขอคิดดูก่อนละกันถ้าไม่มีใครมาพูดอะไรใส่นะ
ไม่มีแล้วครับเขาไม่ทำนิสัยนั้นแล้ว
แกไปเคลียร์กับมินให้เรียบร้อยก่อน
เคลียร์แล้วคุยกันแล้ว
ไม่รู้ดิ ไม่กี่วันก่อนมันยังพูดแบบว่าทำไมก็ได้แล้วอ่ะก็ได้แล้วอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ
ไม่ เปล่ามินก็บอกโอเคแล้ว
มันโอเคเว้ยมันก็พูดกับแกว่าโอเคแหละแต่พอมันอยู่จริงๆต่อหน้าเขามันไม่เคยโอเคหรอก เราไม่ต้องมาทำเสียงร้องไห้ใส่เขาเลย
ก็ อันนั้นไง มันก็อันนั้นไง ยังไงอะ ก็บอกไปแล้ว
มานี่
<coughs> ครับ ส่องอะไร <laughs> มีคนมา
โอ้ยโดนยิง
อุ้ย
โอ้เธออ่อนแอว่ะ
เอา คือแบบเขาจะไม่ทำนิสัยเดิมแล้วเขา สัญญาครับ
แล้วก็เธอไม่ได้รักเขาแต่แรกแล้วเธอจะ เป็นไรล่ะ
ไม่ถ้าเขาไม่รักเขาคงไม่มาง้อแบบนี้หรอก
สิ่งที่เธอทำมันไม่น่าให้อภัยอ่ะ
เขาไม่ทำนิสัยเดิมแล้วครับ
พูดแล้วนะ ขอคิดดูก่อนแล้วกันว่าจะให้อภัยไหม
ไม่ใช่ครับเขาไม่ทำนิสัยเดิมแล้วเขาสัญญา
พูดอย่างนี้ตลอดแหละก็เห็นทำตัวแบบเดิมตลอด
ไม่ขอโอกาสครั้งเดียวครับ ได้ไหม
ไม่เธอต้องมีข้อตกลงที่ ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากคืนดี
ยังไงอ่ะ
ไม่รู้ดิ เขาต้องมีข้อเสนอที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากได้เธอกลับคืนมาตอนนี้เขายังไม่รู้สึกว่าเขาอยากได้เธอ
อ่า เขา เสนอเขายังไงอ่ะ
ไม่รู้เขาไม่รู้
นิสัยเดิมอีก ก็ เขาถ้าเขาทำนิสัยเดิมเธอไม่ต้องให้โอกาสเขาอีกแล้วเขาก็จะไม่ยุ่งกับเธออีกแล้วครับ
ยังไม่ดีพอเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเขาอยากได้อะไรจากเธอ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะคืนดีหรือเปล่านะเพราะว่า
เขาจะไม่ทำนิสัยเดิมแล้วไง
เขาไม่รู้ว่าเขาจะคืนดี เขายังไม่พร้อมตอนเนี้ย ก็ต้องดูกันไปก่อนว่าจะให้อภัยไหมเพราะว่าที่เขาเจอมันเจ็บจริงๆเธอ
ยังไง ไม่เธอแต่เขาจะไม่ทำนิสัยเดิมแล้วไงเขาสัญญาแล้ว
อืมเขารู้ว่าเธอทำไม่ได้หรอก
อันนี้เขา ทำได้ครับครั้งนี้เขาจริงใจแล้ว